สวัสดีครับ วันนี้มาดู AIWA กันนะครับ AIWA รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นรุ่น NSX เก้าเก้าเก้า MK ทู นะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ เป็น MK ธรรมดาแล้วก็ MK ทู นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ลำโพงดอกหน้า หก นิ้วนะครับ เป็นแบบ สาม ทาง ตัวเครื่องไม่ใช่ bi-amp นะครับ ตัวนี้เบสหน้าจอ สอง ชั้นนะครับ เบสดีนะครับ ตัวนี้ปรับเบสได้ สาม ระดับ แล้วก็แหลมได้ สาม ระดับนะครับ นี่สภาพด้านหน้านะครับ นี่ด้านขาด้านบนนะครับ ครับ ตัวนี้จะ test ให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าได้สั่งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะครับ
สวัสดีครับ พี่ดีเจใจดี ผมมีเรื่องขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ แฟนผมหายจากบ้านไปตั้งหลายเดือนแล้ว ผมออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ เขาชอบฟังรายการของพี่มาก พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยประกาศตามหาเขาให้ผมที วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ทีทุกนาทีผมนี้เจียนหน้า ไม่รู้ทำไม เธอจึงหนีไปไม่ลา ทิ้งให้ผมห่วงหา รอเธอกลับมาน้ำตาร่วงริน วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำอ้อนวอน ฝากเป็นบทกลอนให้เธอย้อนคืนบ้านคืนถิ่น ช่วยอ่านทุกวัน ไม่นานเธอคงได้ยิน ฝากกลอนผ่านคลื่นบอยบินไปถึงยุพินว่ามีคนรอ พี่เฝ้ารอ รอน้องกลับ หลับไม่ลง เจ้าไปหลง อยู่ที่ไหน กับใครหนอ ทิ้งให้พี่ปวดร้าว เฝ้าแต่รอ เจ็บและท้อ ก็จะคอย รอเจ้าคืน กลอนรักฝากไป จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้าส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดีหรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู ตอบพี่หน่อยให้รู้ฝากข่าวโชมตรูไว้ที่ดีเจ กลอนรักฝากไป
เดี๋ยวมาฟังเพลงอีกแนวหนึ่งนะครับ
ติดซีรีส์อยู่ที่ห้อง เวลาหิวทำไง
ลองมาฟังแนวสตริงดูบ้าง
สั่งเลย ฟู้ดแพนด้า ที่ Lazada หาอะไรก็เจอ หยุดบอกว่ารักสักทีได้ไหม ทำไมได้ไหมความเพียงแค่ฉัน หยุดบอกได้ไหมว่าคิดถึงกัน คิดถึงทั้งฉันและใครต่อใคร
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไอว่าตัวนี้ เสียงดีมากๆนะครับ คุ้มค่านะครับบอกเลยเสียงดีกว่าโซนี่หลายตัวเลยนะครับเบสเบสกลางแหลมนี่ออก ครบทุกย่านความถี่เลยนะครับที่สำคัญด้านหลังจะมี ช่องเร่งสัญญาณเบาสัญญาณ ดังของ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ